สวัสดีครับวันนี้นะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่นะครับจะมาวิเคราะห์ ไก่ชนสัปดาห์ ที่ สี่กุมภาพันธ์นะครับ สัปดาห์ที่สี่วันที่วันเสาร์ที่ สี่กุมภาพันธ์นะครับสำหรับ คู่แรกนะครับ คู่แรกก็จะเป็นรองคู่เอกนะครับ ที่สนามไก่ชน นครปฐมนะครับบางเลนนะครับ สำหรับซุ้ม แสนแสนทวีทรัพย์นะครับ และซุ้ม แสนทองฟาร์มนะครับ แสนทวีทรัพย์เจ้าดุกดิกนะครับ เจ้าดุกดิกเป็นไก่เชิงนะครับ ส่วน แสนทองฟาร์มนะครับเจ้าพิโกโลเป็นไก่ พม่านะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ แอดมินนะครับ วิเคราะห์ให้ แสนทวีทรัพย์ น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ถือหางแสนทวีทรัพย์เจ้าดุกดิกนะครับ เป็นไก่เชิงตีบานะครับปากไวตีบา สอดปีกตีกอดล็อกมุดมัดตีนะครับ น่าจะออกตัวได้นะครับสามารถที่จะ เล่นได้นะครับชนกันในราคา สิบล้าน สองแสนบาทนะครับ รวมเดิมพันสิบล้านสองแสนบาทที่สนามไก่นครปฐมนะครับ สำหรับ คู่เอกในรายการนะครับก็เป็นเจ้าเขียวอาก้าของค่ายซุปเปอร์เจียง กับเจ้าสาปืนใหญ่ของ เลโอฟาร์มนะครับ คู่นี้เป็นไก่ที่ เป็นพม่าชนพม่านะครับ ชนกันในราคา ยี่สิบสี่ล้านสองแสน บาทนะครับ แอดมินให้เจ้า สาปืนใหญ่ น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่า ความแม่นความปากไวนะครับเป็นไก่หน้างอนเหมือนกันนะครับแต่เจ้าสาปืนโตปืนใหญ่นะครับของเลโอฟาร์มเป็นไก่ที่ ปากไว แม่นนะครับ เราถือหางเจ้าสาปืนใหญ่ สามารถออกตัวได้นะครับ สามารถ เล่นได้นะครับ เพราะว่าเจ้า เขียวอาก้านะครับเป็นไก่ที่ เป็นไก่ปากช้าแต่ความแม่น ความแม่นก็มีนะครับตีหูตีตาก็ เป็นเชิงหน้างอนนะครับกดหน้างอนนะครับ โยกถอดหน้างอนนะครับแต่ละทรงมันมันจะเป็นไก่ที่ ถูกเชิงกันระหว่างค่ายซุปเปอร์เจียง ของน้าอ้วนกับเลโอฟาร์มนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ไก่ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ